จริงครับพี่ครับมีลูกค้าทักมาในเพจถามว่าอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีขับสนุกแนะนำเป็นรุ่นไหนดีครับ
ครับ โอเคมีอยู่รุ่นหนึ่งน่าสนใจมากเลยไปเดี๋ยวพี่พาไปดู มาถ้าอยากได้แบบนี้พี่แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย Nissan Almera 1.0 V Turbo คันนี้ปี 2021 ประหยัดน้ำมันด้วยขับสนุกด้วยน่าสนใจเลย
จริงครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับอยากได้แบบประหยัดน้ำมันเหมือนกันแต่ว่าอยากได้แต่งครบๆไม่ต้องไปแต่งอะไรข้างนอกแล้วมีอีกไหมครับ
โอเคเดี๋ยวพี่พามาดูคันนี้ดีกว่าเป็น Nissan Almera เหมือนกันนะครับผมคันนี้ครบเหมือนกันเลยแต่งแล้วเรียบร้อยตรงใจลูกค้าแน่นอนสำหรับคันนี้เป็น Almera 1.0 V ปี 2020 คันนี้ได้ชุดแต่งมาเต็มคันเลยไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กชุดสเกิร์ตลิ้นหน้าลิ้นข้างลิ้นหลังเอาใจสายซิ่งเหมาะแน่นอนเลยสีนี้จัดไป
นี่ครับถ้าลูกค้าสนใจรุ่นนี้แต่เงินเดือนน้อยออกรถได้ไหมครับ
โอเคสำหรับคนที่มีงบน้อยหรือเงินเดือนน้อยนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะ Nissan Almera 1.0 V Turbo เนี่ยผ่อนได้แบบเบาๆนะครับใช้เงินออกรถแค่ 9,999 บาทนะครับผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทนะครับมาเลือกได้เลย 3 คันนี้นะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 439,000 บาทนะครับกับเลขไมล์น้อยด้วยนะฮะแค่ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองเริ่มต้นนะครับเบาๆเลยใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 024134446 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ